ชื่อใหม่ออกมาเป็น เอ้ย อันนี้มันเรียกว่านอวะ
ถูกแล้วมั้งน่าจะเป็นเรา
หรอ
อันนั้นเป็นอะไรอ่ะ
นอ เอ้ยแล้วมันชื่อเดียวกันนะ
อันนั้นเป็น
อ้าวงงละ เฮ้ยจำชื่อไม่ได้วะ
นี่นึกไม่ออกอ่ะจำชื่อไม่ได้
แต่อันนี้ไม่รู้ชื่ออะไรแต่มันออกแต่ถ้าเกิดมันเอาไอ้ตัวเนี้ยไปใส่แล้วมันจะออกเป็นนอ ถ้าเราไอ้ตัวนี้ใส่เข้าไปในวงจรของใน gate NAND อ่ะ มันจะออกเป็นชื่อ NAND เอ้ย เอาไอ้ตัวเนี้ยใส่เข้าไปใน AND มันจะออกเป็น NAND
อ่ะ ครับผม
ก็คือถ้าเกิดใส่ A กับ B เข้าไปมันจะออกเป็น x ใช่ป่ะแต่ทีนี้มันจะไม่ออกเป็น
ครับ
x มันจะออกเป็น x bar
โนถามครับแนนอยู่นี่แล้วปวกอยู่ไหนครับ
NAND บวกก็อยู่ด้วยกัน
อืม
นะ คำตอบที่ได้จากอันนี้ก็คือตัวแรกใช่ป่ะได้เป็น A บวก B
ครับ
แล้วก็ใส่ไอ้จุดๆเนี้ยก็คือเป็น
โอเค
bar
โอเค
ประมาณนี้ โอเคนะทวนพอละ คนทวนยังไม่มีความรู้เลยแย่จัง
โนบอกกากครับ
กากกาก ตื่นมาเรียนก่อนเถอะ มาดู การเขียน gate จาก ไอเนี่ยรูปภาพเนี้ย อันนี้คือ output ใช่ป่ะ output เราก็เขียนจากปลายกระดาษหน่อย output คือ z เราก็เขียนเลยสิ่งที่ได้มาคือ z นะ แล้วมันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งบวกกันใช่ป่ะอะไรสักอย่างหนึ่งบวกกันเราก็ต้องแทนด้วย or ใช่ป่ะมันคือบวกกันแต่เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรเราก็ต้อง เขียนไว้ก่อน เขียน or มา แล้วก็มันคือ2ตัวรวมกันใช่ป่ะก็ต้องมี2สายออก2สาย โอ้ยเมื่อย ทีนี้ ดู ตัวแรก q1 คูณ q0 คูณด้วย x ใช่ป่ะ
ครับผม
มันคูณกันเราก็ต้องใช้วงจรของ and ใช่ป่ะ
อ่ะ
เพราะฉะนั้นไอสิ่งที่มันออกมาก็ต้องเป็นวงจร and
ครับ
ได้แล้ว ทีนี้ and ตัวแรกรับเท่าไหร่ ให้ตัวนี้เป็น2ตัวแล้วกัน คือ q2 กับ q2 กับ x ก็จะได้เป็น เรากำหนด x มาก่อนเราให้ x อยู่ตรงนี้ x เข้าตัวแรก เข้ามา ตัวแรกใช่ป่ะ มันมี x แล้วก็มี q2 ด้วยแล้วก็ให้ q2 อยู่ตรงนี้ q2 อยู่ตรงนี้แล้วเราก็ลาก q2 มา เราก็ได้ตัวแรกแล้ว แล้วเราพิจารณาดูว่าถูกไหม Q2 กับ X เจอกันในวงจร AND มันก็จะกลายเป็น XQ ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วพอออกมาก็กลายเป็น OR โอเคเราถูก
อ่า
แล้วทีนี้ตัวที่2คือ Q1 Q0 แล้วก็ X แล้วก็กำหนด Q1 Q0 อันนี้ให้เป็น Q1 Q0 ตัวที่2มี Q1 ใช่ป่ะเราก็ลาก Q1 มา เข้า Q1 แล้วก็ Q0 ก็ลาก Q0 มา เข้า ทีนี้มี x ด้วยก็ลาก x จากข้างบนมา ค่อมสายหน่อยค่อมสาย โอเคเรามาดู ว่ามันถูกไหม วงจร NAND ใช่ไหมเอ้ย AND มี Q มี x มี Q1 มี Q0 มารวมกันในวงจร AND ก็ออกเป็น x Q1 Q0 โอเคเราถูก ตามนี้ ทีนี้เราก็ได้แค่นี้แล้วถ้าเกิดเราทำได้แค่นี้ใช่ป่ะอาจารย์เขาก็ให้คะแนนแล้วอย่างน้อยก็ครึ่งนึง กูตกใจเลย ประตูล็อกแต่ออกเข้าทางหน้าต่างอะเหนือมาก
มากี่โมงเพื่อน
46 นาทีแล้วนะเนี่ย โอเคจากที่เราได้มาเมื่อกี้ใช่ไหม
ครับ
เราสามารถเขียนเป็นวงจรได้อย่างนี้แล้ว สวยไหมสวยงามมากเลย แล้วเราทำอะไรต่อ ไม่รู้อะ <laughs> แล้วจากต้นอันแรกเลย เขาบอกว่าเป็น JK ใช่ป่ะ
ใช่ครับอ่ะ
อ๋อไม่ได้เจอกระดาษแผ่นนี้นาน JK มันก็จะมีรูปแบบของบล็อกของมันก็คือ JK แล้วก็ออกผลลัพธ์เป็น Q อย่างเงี้ย
ครับ
คือ input เข้าเป็น J input เข้าเป็น Q แล้วก็มันจะทำอะไรกันข้างในเนี่ยออกเป็น output เป็น Q
อ่ะโอเค
เราก็มาดูรูปแบบ เอาจากเมื่อกี้มาเขียนเป็นกล่อง Q กล่องแรก กล่องแรกก็ให้เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกัน สี่เหลี่ยม
โนถามว่าเป็นสามเหลี่ยมได้ไหมครับ
ถ้าสามเหลี่ยมจะวาดก็วาดไปอ่ะ สามกล่อง ทีนี้เราก็ให้อันนี้เป็นกล่องที่สอง
ครับ
Q แล้วก็ J เข้า K แล้วก็ต้องมีสัญญาณ clock แล้วก็ตัวที่สองก็เป็นให้กล่องเป็นกล่องที่หนึ่ง Q 1เอ้ย Q อย่างเดียวไม่มีหนึ่งแล้วก็ J K แล้วก็ตรงนี้ clock
อืมโอเคครับ
J clock K ตัวที่ศูนย์ Q เราก็จะได้กล่องนี้มาแล้ว
ครับ อ่ะ
ไม่พอกล้องว่ะ ทีนี้ ก่อนที่มันจะออกเป็น Z อ่ะมันต้องมี input ก่อนหน้านี้เยอะแยะเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับอ่ะ
ทีนี้เราต้องมาหาเป็น Karnaugh map แล้ว คืออันนี้เป็นงานใหญ่แล้วมันคือหาจาก Karnaugh map จาก transition อ่ะมันต้องขยายให้เป็น Karnaugh map 8 ตาราง เป็น6 ตารางแล้วก็ออกมา เอาละทันนะ กล่องนี้เราสร้างจากการที่โจทย์บอกว่ามันเป็น flip flop แบบ JK แล้วก็เอากล่องนี้มาใส่ แล้วก็เอาพุทออกไป เสร็จปุ๊บเราก็ มาทำอันต่อไปต่อ เราเก็บวงจรนี้ไปก่อน
ครับอ่ะ
เราทิ้งไปยาวๆเลยเราต้องมาพิจารณาดูจากนี้ คราวนี้แหละมันเป็นของ advance ของจริง มันจะเป็นอะไรที่งงมาก โอ้วิดีโอชั่วโมงหนึ่งอัพไม่ไหวแล้วเนี่ย เดี๋ยวกันขอทวนแป๊บหนึ่ง 0 0 0 0 0 0 0 0 Q Q 2
MacBook Air รุ่นใหม่มันเท่าไหร่วะติว
0เป็น0
ไม่รู้ว่า40,000
โอ้ย แพงยังเลยวะ
เนี่ยขายดีไซน์
0 0
มันมีจอ15นิ้วป่ะหรือมีแค่ 13
แล้วก็
มีดิน่าจะมี
0